นิ่งเลย โอ้โห สูตรนี้ถึงขั้นศูนย์พันกันเลยค่ะเพื่อนๆ ราดรดให้ชุ่มเลยโอ้โหนี่ผักชีฝรั่งมันก็เป็นไรคะเนี่ยโอ้มดเขาขนแมลงมาค่ะเพื่อนๆ โอ้โหฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ พริกข้าวเพื่อนจ๋านี่ที่แม่ก้อยปลูกเอาไว้ค่ะกำลังงามๆแต่แม่ก้อยมาตอกอะไรไว้คะ เป็นเศษไม้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเนื่องจากบริเวณนี้นะคะ ไก่จะเยอะค่ะนกก็เยอะค่ะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านนะ ถามมานะคะแม่ก้อยคะหนูปลูกพริกไปแล้วค่ะนกมันจิกหมดเลยยอดโกนต้นเกลี้ยงนะคะเพื่อนๆทำอย่างนี้เลยนี่พริกของแม่ก้อยก็ดกมากๆค่ะเพื่อนไม่เป็นโรคไม่มีแมลงมากวนนะคะนี่พริกกินดาพริกขี้นกนะคะหรือพริกม่วงค่ะเพื่อนๆอ้าวนี่ผักชีค่ะเพื่อนๆเพิ่งหว่านไปค่ะว้าวและอันนี้ก็ถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆหลุมหนึ่งนี่ปลูก สี่ห้าเมล็ดได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่อีกหลุมหนึ่งค่ะ มะเขือของแม่ก้อยซะก่อนค่ะนี่ติดดอกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่มะเขือค่ะใบเขียวใบใหญ่แข็งแรงกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆมะเขือของแม่ก้อยค่ะนี่เพื่อนๆดู ออกดอกแล้วนะนี่นี่นี่ติดผลไหมคะแม่ก้อยนี่เพื่อนๆดูโอ้โหนี่ ติดผลเพียบลูกดกเต็มต้นกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหแต่ให้เพื่อนๆมาดูค่ะมะเขือลูกนี้ของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า เจอมดเข้าให้แล้วค่ะเพื่อนๆโอ้แล้วเพื่อนๆมาดูกะเพราของแม่ก้อยค่ะโอ้โหเราเจอเพลี้ยดำแล้วค่ะ เพลี้ยดำนะคะเมื่อมาเกาะอยู่กับยอดกะเพราของเราค่ะยอดกะเพราของเราจะยอดเหี่ยวยอดสลดนะคะยอดหดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหแล้วมะเขือของใครเป็นอย่างนี้อยู่ไหมคะแม่ก้อยคะมะเขือของหนูค่ะใบเหี่ยวนะคะปลายใบมีอาการใบไหม้ใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะผลผลิตก็ไม่งามเลยค่ะคือสาเหตุที่พืชของเรานะคะใบหงิกใบงอนะคะเกิดจากมดนะคะหรือมดแดงหรือมดดำนะคะมากัดกินนะคะใบมะเขือใบพริกของเพื่อนๆค่ะและยังเกิดเชื้อราทางดินและเชื้อราทางใบนะคะ ใต้ใบพืชก็จะมีเชื้อราแมงวีขาวเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรนะคะเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักใบเขียวใบใหญ่แบบง่ายๆนะคะไล่มดไล่หนอนแมลงที่ดื้อๆนะคะกำจัดยากๆเราใช้สูตรนี้กันเลยค่ะ
ดูวิธีแก้ไขเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์หลักของเรานะคะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้เป็นขี้เถ้าถ่านนะคะเพื่อนๆมีปูนขาวโดโลไมต์นะคะใช้ได้เลยนะคะนี่คุณสมบัติดีๆนะคะในขี้เถ้าถ่านนะคะขี้เถ้าถ่านค่ะสามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินและทางใบได้เป็นอย่างดีทำให้พืชผักผลไม้ของเรานะคะหวานกรอบผิวสวยกิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะพริกนะคะไม่เป็นโรคพริกเน่าค่ะมะเขือผลสวยไม่เป็นโรคกะเป็นจุดดำๆนะคะถ่านค่ะมีทั้งสารซิลิก้าและซิลิคอนนะคะและยังมีโพแทสเซียมและแคลเซียมค่ะเร่งดอกเร่งผล
ขี้เถ้า
ปรับปรุงสภาพดินเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่เพื่อนๆมีทุกตัวได้เลยนะคะเป็นขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดเลยนะคะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยเสริมด้วยปุ๋ยกาแฟค่ะคือกาแฟหนึ่งซองผสมกับเปลือกไข่ใส่ผงชูรสนะคะนี่สูตรเด็ดเร่งดอกเร่งผลปรับปรุงสภาพดินแบบง่ายๆนะคะจากของในครัวเลยค่ะเพื่อนๆทำไว้ใช้เลยนะคะเพื่อนๆอ่ะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วเพื่อนๆนะคะตัด ครึ่งต้นเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยตัดอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะเพื่อนๆมีลูกอยู่ตัดเลยค่ะเนื่องจากมะเขือเนี่ยเขามีเชื้อโรคเข้าต้นเขาแล้วค่ะเพื่อนๆตัดเลย โอเคตัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค อันดับต่อไปค่ะให้เพื่อนๆพรวนดินเลยค่ะ นี่อันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยนะโรยขี้เถ้าถ่านเลยค่ะมืออย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโรยรอบๆเลยนะคะต่อไปค่ะขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ได้เลยค่ะนี่ครั้งนี้แม่ก้อยใช้เป็นขี้หมูผสมกับขี้ไก่นะคะเพื่อนโรยเลยจ้ะ เพื่อนๆที่เป็นนักปลูกมือใหม่ค่ะนี่ง่ายๆเลยค่ะ กาแฟผสมเปลือกไข่ค่ะผสมผงชูรสค่ะนี่หนึ่งหยุมมืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า โรยรอบๆนะคะ รอบๆขอบอย่างนี้นะคะคือล่อให้รากฝอยของมะเขือเขาออกมาค่ะเพื่อนๆและหลังจากนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะมะเขือของเพื่อนก็จะแตกยอดแตกใบใหม่นะคะแล้วก็อยู่ที่หนึ่งเดือนนะคะใบมะเขือก็จะเต็มต้นนะคะพร้อมติดดอกออกผลให้เพื่อนๆอีกครั้งนะมะเขือเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยต้องการน้ำนะคะเพื่อนๆอย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำนานนะคะอีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆอะไรคะแม่ก้อยกะเพราค่ะ ใบล่างอย่ารกค่ะเพื่อนๆรกนี่เขาจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคค่ะมดแมลงเพลี้ยจะมาอยู่เลยล่ะแม่ก้อยเด็ดเลยให้ลำต้นได้รับแสงค่ะเพื่อนๆอย่ารกค่ะ กระเพราพริกโหระพานะคะนี่เขาแตกต้นนะคะสูงอย่างนี้เลยนะคะเพื่ออยากให้เขาแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะแตกยอดเยอะๆนะคะเก็บผลผลิตได้มากๆนะคะเพื่อนตัดยอดเลยไม่ค่อยตัดเลยนะคะเพื่อนๆจะกระตุ้นการแตกกิ่งข้างค่ะเพื่อนๆตัดเลยยอดเหี่ยวๆเจอโรคเจอแมลงค่ะตัดเลยค่ะแล้วก็ก็โรยสามสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่เท่าบางๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บางๆแต่รอบๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่หอยทากได้ไล่ปลวกได้ค่ะเพื่อนๆขี้เถ้าอย่างง่ายๆเลยอันดับต่อไปค่ะ ปุ๋ยคอกขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่บางๆค่ะเพื่อนๆใส่นะคะกาแฟค่ะเพื่อนๆจ๋ากาแฟสูตรพิเศษของเราหยุมมือค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวกันแบบง่ายๆเลยค่ะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยน้ำแบบง่ายๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณค่ะจากสะเดาเลยนะคะเพื่อนๆที่มีต้นสะเดานะคะเป็นใบสะเดานะคะหรือช่วงนี้นะคะดอกสะเดาออกแล้วจ้าต้มสะเดากินประจำค่ะแม่ก้อยน้ำสะเดาหนูทิ้งตลอดต่อไปนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องทิ้ง น้ำต้มสะเดานะคะ
ในใบสะเดาหรือดอกสะเดานะคะเขามีฤทธิ์ที่ขมมากๆค่ะสามารถกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสในคนและพืชได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นราชาแห่งยา
ไม่ใช่เพียงแต่พืชที่เจ็บป่วยนะคะมนุษย์ที่เจ็บป่วยค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะหนาวสลับกับร้อนค่ะหลายท่านจะป่วยและเป็นไข้มากๆค่ะแม่ก้อยค่ะหนูเป็นไข้หลายวันแล้วยังไม่ฟื้นตัวสักทีค่ะเพื่อนๆกินสะเดาเลยนะคะสะเดากับปลาดุกอะค่ะเพื่อนๆค่ะวิธีทำน้ำสะเดาแบบนี้ทำง่ายๆทำยังไงคะแม่ก้อยเพื่อนๆก็ต้มสะเดาหรือใบสะเดาเลยค่ะเมื่อก็ต้มไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ ครั้งแรกที่เพื่อนๆต้มน้ำสะเดานะคะ น้ำสะเดาจากสีเขียวๆนะคะ และเมื่อเพื่อนๆทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะนี่น้ำสะเดาก็จะกลายเป็นสีแดงเข้มๆส้มๆอย่างนี้เลยนะคะ สุดยอดในการไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำสะเดากันเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นเกลือนะคะ มีโพแทสเซียมนิดๆค่ะเร่งดอกได้เป็นอย่างดีทำให้พืชผักแข็งแรงกิ่งก้านดีเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน
ค่ะ
บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งเขียวเร่งรากได้เป็นอย่างดี เร่งการออกดอกนะคะ ออกดอกดี ดอกไม่หลุดร่วงง่ายต่อไปค่ะเร่งดอกเร่งรากกันแบบง่ายๆนะคะ
ดับนะคะ
ด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยนะคะน้ำยาล้างจานนะคะ
เป็นนะคะ
อันดับต่อไปค่ะ เป็นกะปิจะเป็นปุ๋ยทางใบฉีดพ่นไล่หนอนไล่แมลงนะคะบำรุงดินได้เป็นอย่างดีค่ะ
นะคะ
ล้างสารพิษที่ตกค้างอยู่ในดินได้ด้วยนะคะนี่ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆอย่าน้ำซาวข้าวในช่วงเช้าไม่ต้องทิ้งเนาะเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆทำให้พืชใบเขียวใบใหญ่นะคะ แข็งแรงดีต่อไปค่ะ เป็นปุ๋ยทางดินนี้นะคะไม่ค่อยใช้ขี้เถ้าถ่านนะไปค่ะนี่เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักทุกสูตรที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ
ครั้ง นะคะ
อันดับต่อไปก็เป็น ปุ๋ยกาแฟนะคะ ที่ใส่เปลือกไข่และก็ผงชูรสค่ะน้ำขี้เถ้าสูตรนี้นะคะทำยังไงคะแม่ก้อยเวลาทำน้ำขี้เถ้าด่างใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะขันหนึ่งกิโลนะคะต่อน้ำนะคะ
หนึ่ง
สิบถึงยี่สิบ ลิตรได้เลย แช่ไว้หนึ่งคืน เพื่อนๆก็จะได้น้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้านี่ง่ายๆ อย่างนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยทำให้พืชผักนะคะ หวานกรอบรสชาติดีแบบธรรมชาตินะคะนี่น้ำสะเดาค่ะ
นี่
ขมมากๆค่ะแม่ก้อยชิมแล้ว <laughs> ขมได้ใจจริงๆ นี่ตักเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำสะเดาค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยมลค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ฉีดพ่นยอดต้นไม้พืชผักได้เลย ไล่เพี้ยไฟไล่แดงได้ ไล่หนอนไล่บุ้งได้นะคะ มดดำมดแดงได้เลยค่ะ ต้นกล้าเล็กๆค่ะแม่ก้อยสูตรนี้ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่น้ำสะเดาอย่าทิ้งค่ะ มาฉีดพ่นได้เลยนี่ เพื่อนๆดูหลักฐาน <laughs> เขียวแม่ก้อยเขาเจอหนอนแบบหนอนตัวเล็กๆเขียวๆค่ะเขามาไข่เอาไว้นี่ดูนี่กัดเคี้ยวของแม่ก้อยจนแหว่งอย่างนี้เลยเพื่อนๆก็ใช้สูตรเพียวๆแบบอ่อนโยนเลยค่ะ จากน้ำสะเดาค่ะเพื่อนฉีดพ่นเลย ไม่ฉีดพ่นเลยค่ะไฟอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นที่ดินด้วยค่ะ มดหนอนเพลี้ยแมลงเขาซุกซ่อนอยู่ทางดินค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆทำสูตรน้ำหมักสะเดาแบบเข้มข้นนะคะ
ก้อย
ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะอ่อนเพลี้ยไฟไล่แดงนะคะ
เดี๋ยว
ที่ดื้อๆไล่ยังไงไม่ไปสักทีค่ะ เรามาทำสูตรแบบเข้มข้นด้วยกันเลยค่ะ น้ำสะเดาค่ะอยู่ที่นะคะ หนึ่งถึงสอง ลิตรได้เลยนะคะต้มสะเดาอ่ะหนึ่งกำมือใหญ่ๆแล้วเพื่อนก็เติมน้ำลงไปค่ะ
คือเรา
หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ใส่สิ่งนี้เลยค่ะเร่งรากเร่งเขียวกันแบบง่ายๆด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใส่ลงไปค่ะหนึ่งฝาค่ะเพื่อนๆเร่งดอกเร่งรากได้เป็นอย่างดีจ้าใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนใส่ผงชูรสนะคะ ในผงชูรสนะคะเขามีกรดตัวหนึ่งเราเรียกว่ากรดกลูตามิกนะคะ เป็นกรดอะมิโนเล็กๆค่ะ ที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีกระตุ้นการออกดอกนะคะทำให้ผลผลิตเพิ่มแบบง่ายๆหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะเร่งดอกตึมกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยใส่นะคะกะปินะคะ ที่ให้สารไตโคซานค่ะเร่งรากนะคะ เพราะว่าเขามีฟอสฟอรัสสูงนะคะ เราใช้นะคะ แค่ปลายๆช้อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวแม่ก้อยขอเวลาไปละลายน้ำก่อนนะคะก็ละลายกะปิเรียบร้อยแล้วจ้าเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเกลือลงไปเลยค่ะเกลือเราใส่นะคะหนึ่งช้อนเลยนะคะเพื่อนๆมดหนอนแมลงที่ดื้อๆค่ะปลวกหนูนะคะอยู่ในแปลงผักเยอะมากๆค่ะมดดำมดแดงนี่ก็ไล่ยากมากๆเลยค่ะแม่ก้อยนี่ช้อนนี่เลยค่ะเกลือเลยค่ะเพื่อนๆน้ำยาล้างจานเลยค่ะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆ นี้นะคะไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะแถมยังให้พืชผักของเรานะคะที่โทรมๆเหี่ยวๆนะคะใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะเขาฟื้นตัวเร็วนะส่วนในการใช้แบบฉีดพ่นนะคะเราใช้นะคะหัวเชื้อนะคะหนึ่งส่วนนะคะน้ำสามส่วนค่ะครั้งนี้แม่ก้อยก็ใช้นะคะน้ำหมักสะเดาค่ะ หนึ่งร้อยมลค่ะครึ่งแก้วใบนี้ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เย่อ่ะใช้ได้ค่ะเพื่อนๆไปไปจัดการมดหนอนแมลงเพลี้ยด้วยกันเลยค่ะต้นพริกไม่โตนะคะไม่ติดดอกออกผลโรคแมลงรุมเยอะแถมยังมีมดนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆไล่แมลงวันทองได้ด้วยนะคะพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นลงดินเลยค่ะ อ่าทุกต้นทุกกระถางได้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆดูค่ะ มะเขือแม่ก้อยไม่ได้กินแล้วนี่เพื่อนๆนี่มะเขือของหนูผลผลิตไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยเพี้ยมดแมลงนะคะมดดำมดแดงเนี่ยมดดำมดแดงเขาจะนำเชื้อนะคะมาสู่ต้นพริกต้นมะเขือของเราค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆเห็นผลไหมคะแม่ก้อยขาสูตรนี้ โอ้โหเพื่อนๆดู ไม่เหลือนิ่งเลย โอ้โห สูตรนี้ถึงขั้นศูนย์พันกันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะนะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนจุดไหนนะคะที่สวยแล้วดกแล้วนะคะฉีดพ่นได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย โอ้เพื่อนๆดูที่โคนต้น <laughs> พ่นทุกจุดเลยนะคะเพื่อนๆนี่สะระแหน่ของแม่ก้อยกำลังงามๆค่ะใบใหญ่ใหญ่แต่แม่ก้อยสังเกตเห็น <laughs> มาตลอดมาตลอดมดค่ะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะเพื่อน เราก็มาเดินเช็คต้นไม้นะคะแล้วก็ฉีดพ่นค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าต้นไม้นี่ต้องหมั่นดูแลเขานะคะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยได้นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆศัตรูพืชของเขาเลยล่ะนี่แถมสูตรนี้เนาะยังเป็นปุ๋ยด้วยเนาะเร่งเขียวทำให้พืชใบเขียวใบใหญ่กันแบบนี้เลยค่ะโอ้โหผักชีฝรั่งมันก็เป็นไรกันเนี่ยโอ้ มดเขาขนแมลงมาค่ะเพื่อนๆ โอ้โหฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ เน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห ที่ไม่โดนมดค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้เห็นผลไหมคะแม่ก้อยจ๋าโอ้โหนี่ <laughs> ต่อไปนี้นะคะอย่าทิ้งน้ำสะเดาค่ะเพื่อนๆ ทำแบบนี้เลยนะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันง่ายๆเลยค่ะ นิ่งเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ดอกมะนาวแม่ก้อยกำลังบานนี่แต่เราเจอเจอศัตรูเลยค่ะเพื่อนหนอนผีเสื้อค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อน ฉีดพ่นคลุมทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ แก้อาการนะคะมะนาวของเพื่อนๆนะเป็นโรคแคงเกอร์ได้ด้วยนะคะ ถามกันมาเยอะค่ะแม่ก้อยขาอันนี้ทางทางนี่อะไรคะหนอนชอนใบค่ะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยหนาวหนาวเย็นเย็นร้อนๆอย่างนี้แหละมาเลยล่ะหนอนชอนใบอ่ะบางท่านจะเรียกว่าเป็นนะคะ อาการใบสนิมนะคะเพื่อนๆเรียกว่าโรคแคงเกอร์ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลย
โอ้คะน้ากะหล่ำปูเล่ของแม่ก้อยนะคะกำลังงามๆแต่แม่ก้อยไม่เห็นอะไรเนี่ยค่ะเพื่อนๆ
โอ้ มีมดนะคะเนี่ย ก่อทั้งข้างถุงค่ะเพื่อนๆแล้วก็อยู่ในดินเนาะ โอ้โหมดเยอะมากๆเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย อืม ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะต้องกำจัดที่ต้นตอเลยทางดินนะคะเพื่อนๆไปสังเกตนะคะค่อยๆเดินดูเนาะ
นิ่งเลย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆไม่อยู่แล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้นะคะ
หมักสะเดาสูตรเข้มข้นของเราค่ะเราใช้นะคะหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วสองร้อยมลนะคะต่อน้ำสิบลิตรค่ะเพื่อนๆนี่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย นี่ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะผักกินใบค่ะได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย
มีน้ำซาวข้าวนะคะ
ใส่ได้เลยค่ะนี่แม่ก้อยใส่พอประมาณนะคะ มีเยอะใส่เยอะได้เลยค่ะน้ำซาวข้าวเร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆดับต่อไปค่ะเพื่อนๆมีน้ำขี้เถ้าด่างนะใส่น้ำขี้เถ้าด่างได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะครั้งนี้แม่ก้อยมีน้ำขี้เถ้าด่างนะใส่เลยเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผัก
นี่นะคะสำหรับไล่แมลงนะคะเราใช้ได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับฉีดพ่นนะคะใช้เป็นปุ๋ยนะคะเราใช้ทุกสามวันหรือห้าวันนะคะเพื่อนๆตักเลย
นี่ค่ะเพื่อนๆจ้านี่ราดลงไปเลยค่ะ ใบหยักสวยมากๆค่ะเป็นปูเล่พันใบหยักค่ะเพื่อนกับปูเล่เช่นกันค่ะเพื่อนๆราดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆราดรดทางใบได้ด้วยนะคะเพื่อนค่ะ มีฝักบัวใช้ฝักบัวได้เลยค่ะนี่อวดอวดเพื่อนๆก่อนดอกกุหลาบแม่ก้อยสวยมากๆค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนฉีดพ่นเลยไล่เพลี้ยไฟไล่แดงได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆบนใบอย่างนี้นะคะใต้ใบค่ะเพื่อนๆอากาศร้อนๆเพื่อนๆมาฉีดพ่นได้เลยกุหลาบของแม่ก้อยค่ะโอ้โหเพื่อนๆใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะเร่งการติดดอกได้เป็นอย่างดีนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดนะคะยอดกุหลาบนะคะตึมกันแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู โอ้โหทุกจุดกันอย่างนี้เลย ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อน นี่ฉีดพ่นเลยนะคะโอ้โหงามมากงามมาก <laughs> ไม่มีหยุดไม่มีหยุดแตกใบแตกยอดไม่มีหยุดค่ะเร่งรากได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆมาที่ต้นกะเพราค่ะโอ้แม่ก้อยเห็นมดดำนะคะเห็นเพลี้ยดำด้วยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ราดตามด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดให้ชุ่มเลยมดมาจากทางดินนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตค่ะทำให้พืชฟื้นตัวเร็วนะคะ
เขือไม่งามไม่ติดดอกออกผลนะคะทำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆติดดอกออกผลเร็วแน่นอนราดรวดเร็วมะเขือเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะเพื่อนๆอย่าขาดน้ำนานนะเพื่อนเห็นไหมคะเนี่ยผักใบเป็นรูๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยพอเจอหมัดผักค่ะเพื่อนๆนี่ น้ำหมักสะเดาเลยค่ะเพื่อนๆสูตรแบบเร่งด่วนค่ะ น้ำหมักสะเดานี่เขาขมมากๆค่ะพวกมดหนอนแมลงเขาไม่ชอบค่ะเพื่อนๆแถมยังกำจัดเชื้อราทางดินได้ด้วยเนาะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ไก่ลูกเป็นคะน้าค่ะเพื่อนนี่ผักกาด กับขาแบบไม่ห่อนะคะนี่หอมแดงค่ะเพื่อนๆเลย ตรงนี้กระเทียมค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยโอ้เนี่ยเพื่อนๆดู ฝีมือทั้งหนอนทั้งบุ้งค่ะเพื่อนๆน่ารู้เลย
จ้าแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ไปก่อนนะคะ มีพี่โกกีมาช่วย ไปก่อนค่ะ